ชื่นใจ ชื่นใจอะไรอย่างนี้ ปลอดโปร่งโล่งสมองสบายตัว <laughs> อะไรอะไรในโลกนี้มันก็ไม่ซื่อสัตย์เหมือนอย่างเจ้า สูบที่ไรเป็นเมาทุกที <laughs> โอ้ โอ้ ซื่อสัตย์จริงๆ <laughs> ฉันบ้ากัญชาจนหูตาลายเห็นหมูโตเท่าควายโอ้เดือนหงายเห็นเป็นเดือนความ อกเอ่ยพลาดเลยไปเสียทางต่ำดูดกัญชาหน้ายิ่งดำ ระกำชอกช้ำวิญญาณ ผีสางเจ้าขาเทวดาครับโปรดช่วยสดับรับคำข้า ลูกยกสิบนิ้วจะมาวันทาถวยเทพเทวาจงเห็นใจ <laughs> สิ้นชาติสิ้นเชื้อสิ้นเตือแล้วกู เมียรักที่เคยครองอยู่กลับมีชู้เป็นอื่นเสียได้ สามเดือนได้กัน กำลังข้าวมันแกงไก่นี่เมียมาร้างไปไกลคงเหลือข้าวใหม่ปลาเค็ม แม้พบจะฆ่าล้างชีวาเสีย จะเชือดเลือดเมียว่ามันจะใสหรือเค็ม โอ้มาพอดีนี่ใจเค็มเดี๋ยวเลือดคงเต็มดาบคม <laughs> สิ้นเนื้อสิ้นตัวสิ้นผัวแล้วสิ มาหาข้าทำไมนี่กลับไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะคม น้อยหลังน้ำตา เอ็งนึกว่าข้าหวังชมเดี๋ยวคงเลือดอาบดาบคมร่างมึงจะถมจมดิน ตายเสียอย่าอยู่กูอดสูนัก โทษมึงที่หักทำรักกูสิ้น จะฆ่าจะเชื่อเสียให้เลือดรินที่ศูนย์ดับตินถึงตาย <laughs> ตายแน่มึงวันเนี้ย กูบ้าแล้ว